หลังจาก รดน้ำต้นไม้เมื่อเช้าแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็คิดว่ามะระนี่มันน่าจะ กินได้แล้วแหละ มันก็คงจะประมาณนี้นะ มันคงจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะ เด็ดแหละ เด็ดขาดไหม เฮ้ย ไม่ขาด เหนียว ทำไง เด็ดเดี๋ยวกิ่ง เดี๋ยว ไอ้ต้นมัน ต้นนี้เดี๋ยวมันจะตาย เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บ ใช้กรรไกรตัด กิ่งอื่นได้ไม่บอบช้ำ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ใส่กระมังแล้ว ก็น่าจะ แกงได้สักถ้วย ตอนนี้ เมื่อกี้ไปเด็ด เด็ดกิ่งเด็ดใบไม้ ตามต้นมะระอยู่ ตอนนี้เห็น ต้นใบหยอ อันนี้วางกัน มีใบยอยอดอ่อนๆอยู่หลายใบ มันอยู่ในนี้แหละ มันอยู่ในพุ่มเนี้ยนะ <laughs> ใบยอ ปกติจะเด็ดทิ้งประจำตัด ต้นมันก็ใหญ่นะ ต้นมันก็สูงนะอย่างเนี้ยแต่ตัดต้นมันทิ้งไป ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้มันก็แตกมาใหม่ กลายเป็นตอนนี้มันจะรกไปด้วยเถาต้นมะระ ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวเราจะมาเด็ด ทีหลังดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบยออีกทีนึง ตอนนี้ ร้อนแดด แล้ว ถ่าย เอามือหนึ่งถ่ายอีกมือหนึ่งเด็ดมันก็ไม่สะดวก เดี๋ยวถ่ายจะมาเก็บอีกที หลังกล้องนะ อันนี้เราก็ไปเด็ดมา เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใบยอ เด็ดมาจากยอดอ่อนๆ จะใบด่างไม่รู้ อันนี้แก่แบบไม่รู้นะ แล้วก็นะ ไม่รู้ นี่ก็ไม่รู้ แก่หรืออ่อนไม่รู้ มีอยู่สองสามใบใบใหญ่ๆนอกนั้นก็เนี่ยมีอยู่สี่ใบ ใบใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ แกงใบยอเดีย มะระนี่ไว้ วันหลังไว้มื้อหลังแต่ต้องไปเด็ด แต่ต้องเด็ดมาก่อนเพราะว่า ถ้าปล่อยให้มันแก่แล้วมันจะกินไม่อร่อย โอเคนะเดี๋ยวตาจะไปหา ไปทำกับข้าวกิน วันนี้จะทำแกงอ่อมใบยอ อยากใส่ปลาดุกอะแต่มันไม่มีปลาดุก มีหมูสามชั้นแต่มีแต่หมูอะหมูสามชั้นนี่น่าจะแกงได้นะ แกงอ่อมใบยอ เขาเรียกว่าอะไรแกงอ่อมหมูสามชั้น แกงอ่อมหมูใบยอ เออนะ ก็มันไม่มีปลาดุก กินแบบเนี้ยดีละโอเคไม่ต้องเรื่อง ยุคนี้ไม่กล้าเสี่ยงออกไปหาซื้อฮะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป โอเคนะครับ เดี๋ยว ไปติดตาม เมนูอาหารของคุณตานะครับ